สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ ผมช่างแจ็คครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ หนีโควิดไปเกี่ยวข้าวอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาครับ กลับมาก็ มีออเดอร์จากลูกค้ามาให้ครับ นี่ เป็นชุดตะขอเกี่ยวซองน้ำแข็งนะครับ โรงงานน้ำแข็งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ลักษณะแบบนี้ครับ พอดีมีออเดอร์มาก็เลย มานำเสนอ มาให้พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เจอปัญหาครับนี่ ของเดิมครับ แกน น็อตตัวนี้เป็น น็อตเป็นเหล็กนะครับเนี่ยกินแกนกิน ไขไม่ออกครับต้องตัดออก แล้วก็เจอปัญหาตัวนี้ครับเนี่ย ครับ ไอชุดนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ตัวน็อตตัวตะขอนี่เป็นเหล็ก คือไอพวกนี้มันจะอยู่ใกล้น้ำเกลือนะครับทำให้เกิดปัญหาเรื่องสนิมนะครับ พอเวลา อย.เข้ามาตรวจก็เนี่ยครับเดี๋ยว <laughs> จะโดนกัน ทุกวันนี้เป็นสแตนเลสครับนี่ครับช่างแจ็คทำเป็นสแตนเลสมาใหม่ครับ ที่ปัญหาที่เจอกันเนี่ยครับ แกน ไอตัวน็อตนี่จะไม่มีบูทนะครับ แล้วก็จะมากินกับตัวนี้ครับ ตัวหูตะขอเนี่ย ช่างแจ็คแก้ไขปัญหาใหม่ครับ มีบูทนะครับเป็นบูทสแตนเลสตรงนี้ครับบูทตัวนี้จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ กันไม่ให้ตัวนี้เสียหายนะครับ แล้ว ข้างในนี้จะอยู่กับ น็อตก็เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสนิมครับตัวเนี้ย บูทตัวเนี้ยเนี่ยครับอยู่อย่างเงี้ย save น็อตตัวนี้ save ตัว เสื้อตะขอตัวนี้นะครับ เวลาใช้เป็นนานๆครับบูทหมดก็เปลี่ยนบูทได้อย่าให้มันชำรุดถึง เหมือนตัวที่เป็นนะครับ เหมือนตัวที่เป็นเหล็กนะครับ อันนี้เป็นสองตัวนี้เป็นของใหม่ครับช่างแจ็ค มีลูกค้าสั่งทำก็เลย จัดให้ลูกค้า ก็ หลายอย่างครับก็แก้ปัญหาให้ ไอตัวนี้เป็นของเดิมมาครับ ของเดิมจากลูกค้าที่ผมถอดมาก็มาคว้านรูใหม่ครับ คว้านรูใหม่ใส่บูทได้ครับ นี่ ใส่ชุดน็อตสแตนเลสเข้าไปครับ ใส่บูทใหม่เข้าไป ไอตัวนี้ที่เห็นเละๆนี่ครับ มันงอเสียรูปนะครับ เขาเอาค้อนตีครับ ไม่ลงครับ ต้องนี้ผมเอามาแก้ไขให้ลูกค้าก็คือ เอามาดัดใหม่ นะครับ ใช้แท่นอัดไฮดรอลิกนะครับ แท่นอัด 40 ตันนะครับอัด ดัดกลับคืนให้ครับ หลังจากที่เขาทุบจนเละครับ ไม่ลง <laughs> ก็ สงสัยยอมแพ้แก่โชคชะตาครับมันหนามากเลยครับเนี่ยสแตนเลสหนานิ้วนึงเนี่ยมัน ไม่ใช่จะทุบลงง่ายๆนะครับ เราต้องใช้ ไฟแก๊สเผานิดนึงแล้วก็ใช้แท่นอัดอัดลงให้มัน คือถ้าทุบเยอะเนี่ยมันจะเสียรูปนะครับ มันบิดเบี้ยวไปเยอะเลย โดนค้อนทุบจน ยังไม่คืนรูปเลยครับ ฝากถึงลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่ไปทุบอย่างเงี้ยจะมันทำให้เสียรูป โทรมาติดต่อสอบถามช่างแจ็คได้ครับ ที่เบอร์โทร 084 976 8489 นะครับ ยินดีครับ ยินดีรับใช้บริการทุกท่าน อันนี้ก็คือ ผมทำชุดใหม่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วชุดหนึ่ง แล้วก็เขาให้ถอด ของเดิมกลับมา แล้วก็มา คว้านรูมาดัดปรับปรุงแก้ไขใหม่ ใส่น็อต ชุดไอ้สแตนเลสใหม่นะครับ ลูกค้าติดใจครับ หลายๆท่านที่ผมเคย ติดตั้งให้ไปแล้วเขาก็ติดใจให้ เอากลับมาแก้ไขปรับปรุงใหม่ ก็ใช้ได้อีกนานครับ เพราะว่าสแตนเลสพวกนี้มันแข็งแรงทนทานดีครับ เพราะว่าเราทำ คือถ้าเราจะไปใส่ น็อตเข้าไปเลย ไม่มีบูทรองพวกนี้มันจะทำให้ อายุการใช้งานของอุปกรณ์เนี่ยมัน น้อยลง มันชำรุดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าสแตนเลสหนาอย่างนี้นี่ มันราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ ไป ตัดตามร้านเล็กๆทั่วไปตัดไม่ได้นะครับ มันหนามากเลย นู่นนะครับสแตนเลสหนานิ้วหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้เครื่องตัดที่ ดีพอสมควรครับ ถึงจะสามารถตัดสแตนเลสให้มันตาม เข้ารูปเข้าให้มันตัดให้มันเนียนๆสวยๆได้นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร 0849768489 ครับ ผมช่างแจ็คครับ ยินดีบริการรับใช้ทุกท่านครับ เดี๋ยวมีคลิปอย่างอื่นอัปเดตใหม่ หาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างอื่นผมก็จะ ลงคลิป อัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ